นี่คือคนดื้อ เขาจะดื้อ เขาจะมานั่ง ร้านอาหารที่สุดยอดนะครับ ร้านจ๊วดคาเฟ่ หลายๆ คนก็คงมาเที่ยว มาดูแล้วนะฮะ บรรยากาศนี่คือว่าสุดยอดเลยครับ เป็นแลนด์มาร์คของขอนแก่น ใครจะมาต้องจองคิวนะครับ คนล้นอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวัน ต้องมาจองคิว รถจอดอยู่ สถานที่จอดรถ 4 ไร่ยังบ่พอจอด ส่วนในตัวร้านอาหารนี่ 5 ไร่พื้นที่
เตียง
เพราะว่าเรามาถ่ายทำ เราถามกับผู้จัดการมาแล้วนะฮะ
เอามาถ่ายใส่รถนี่
ทีนี้กำลังนั่งกินข้าว
ทำอะไรฮะ
ตะเลาะสิครับ มานี่ มานี่ ทางนี้ครับ โอ้โห สิพาเลาะ สิพาเลาะ <coughs> เป็นซุ้ม โอ้ เฮ็ดดี
แล้วทำไมไม่ไปตรงนี้ล่ะ
จ๊วดคาเฟ่
คาเฟ่เหรอ
ซุ้มเกือบ 50 ซุ้ม ระวังตก ระวังตก
หรือว่า
ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดินครับ
พ่อ หนูอยากนั่งที่ไหนอ่ะ พ่อ หนูอยากไปนั่งตรงนี้น่ะ
ตรงนี้ไม่ให้เข้าแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
นู่นเราไปซุ้มพุ่น
เอ้ย เข้าไป
นี่คือเรือนรับรอง รอคิวเข้ากิน
นี่อะไรพ่อ
นี่ก็ ค่อยๆ ไปนะลูกนะ
พ่อไปสิ ไป
มา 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 โอ้ย ชน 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 ชน
พ่อมีอะไรไหม มีอะไรให้ดูอีก พ่อ มันมีอะไรให้ดูเลยอ่ะ
นั่นไง มันจะตกนะลูก รองเท้าจะตก
พี่น้องอยู่นี่
เออ เขาเห็นอยู่
ที่นอนด้วย โอ้สวยงามเลยอ่ะพ่อนี่ห้องสีขาวเลยอ่ะพ่อ
เอ อ อุ้ย งามหลายเด้อครับ เป็นแต่มาเที่ยวผู้ใดมาเที่ยวนะครับอยู่ถนนเส้นถ้ามาจากอุดร ขึ้นมาเลี้ยวซ้ายมา ทางเลี่ยงเมือง นะครับ ไม่ลงไม่ลงลูก
พ่อทำอะไรเนี่ย อันนี้อะไรพ่อ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย ห้ามกระโดด
ครับ
คุณน่ะ
ราชาวดี
ถอดรองเท้า ห้ามกระโดด รองรับน้ำ แบบไม่เกิน300
เป็นโซนถ่ายรูปโซนเซลฟี่
พ่อมันงาน
อันนี้จะเป็นห้อง VIP
อันนี้มันงานปาร์ตี้นะ
ครับงานปาร์ตี้
โอ้งานปาร์ตี้มันสวยเลย ถ้ามี ธงชาติด้วยเลย
ครับ
โอ้เนี่ยเขาทำหินอ่ะ เขาทำหินเลยอ่ะพ่อสวยงามอ่ะ พ่อสวยงามเลยอ่ะสวยนะหมอ นี่ไง นี่ ได้ยังไง เราขึ้นได้ยังไง
จับเชือกสิ
ได้ ขึ้นไม่ได้โอ้มันลื่นเลยอ่ะพ่อ
ครับ
มันลื่นทำยังไง ว้ายขึ้นไม่ได้
ครับ เลาะ
นี่ไง
ไป ทางนี้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่โซนทาง เลาะติดทงหน้าบ้านอยู่นี่ มือกล่องเขากำลังมาจับ เอาภาพสวยๆ
ทำยังไงนี่พ่อ ปวด
ไปห้องน้ำก่อนไป ห้องจวดก่อนไป
เพื่อน
เป็นน้ำสีทะเล
พ่อเขาปิดผ้าม่านอ่ะ
ระวังรถ
พ่อเขาปิดผ้าม่านเลยอ่ะ
ครับครับ
ตรงที่อยากปิดผ้าม่านพ่อ อยากปิดผ้าม่านเลยไปไหม
เนี่ย ระวังรถนะ เดี๋ยวเลาะ แฮง แฮง รอพ่อก่อน
มาสิ พ่อ
นี่ขึ้นตรงนี้
ฮะ
ขึ้นตรงนี้
ฮะ
นี่
ไหน อะไร
เนี่ย ไปนี่ ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะ ขอนแก่นครับ ขอนแก่น จ๊วดคาเฟ่ หาง่ายๆ บริเวณจอดรถนะครับ ว่ามีงานอีหยัง
ถ่ายรูปได้ยังไงล่ะ
โอ้ เอาบ่หมดเลยบัด
ได้ยังไง
ระวังขามันโดนกล้องนะลูก
หนูจะได้เป็นมือกล้องไง
เนี่ย ไม่เล่น ไม่เล่น
พ่อ หนูจะได้เป็นมือกล้อง